สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูดีเช่นเคยนะคะ ในในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ หน่วยน้ำเพื่อชีวิตนะคะ ซึ่งวันที่ผ่านมานะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แหล่งกำเนิดของน้ำประโยชน์ของน้ำค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูเดียมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ ที่จะมาชวนเด็กๆไปทำด้วยกันนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมประดิษฐ์เรือจากดินน้ำมันค่ะ แล้วเราก็จะนำเรือนี้ไปลอยน้ำแล้วก็ทดลองการลอยจมด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กระมังค่ะ สอง น้ำนะคะ สาม ดินน้ำมัน สี่ค่ะ บล็อกนะคะ บล็อกพลาสติกหรือ อ่ะเป็นลูกแก้วหรือเป็นเหรียญก็ได้นะคะ ที่เด็กๆหาได้ในบ้านของเด็กๆเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมทำการทดลอง พร้อมทำกิจกรรมสนุกๆหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องเตรียมคือกระมังนะคะ จากนั้นใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ให้น้ำเนี่ยเกือบเต็มกระมังเลยนะคะ ใส่ไปนะคะ นี่ตอนนี้น้ำคุณครูเดียได้เต็มกระมังแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะใช้เป็นกระมังใหญ่กระมังเล็กได้หมดเลยนะคะ เป็นกระมังสีใสก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะอุปกรณ์อย่างที่สองนั่นก็คือดินน้ำมันนั่นเองค่ะอ่าโดยที่คุณครูเดียเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะ แบ่งดินน้ำมันหนึ่งก้อนของเด็กๆนะคะ ออกเป็นสามชิ้นด้วยกัน แล้วชิ้นต้องเท่ากันด้วยนะคะเด็กๆอ่ะลองไปค่ะ นี่นะคะได้สามก้อนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ขยำนะคะดินน้ำมัน แล้วก็มาปั้นเรือกันค่ะ ปั้นเรือโดยจะให้มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ คุณครูเดียก็จะปั้นของครูเดียค่ะเด็กที่ ให้เป็นแบบนะคะ อันนี้คุณครูเดียทำเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็จะปั้นขอบเรือขึ้นมาค่ะแบบนี้ ขอบเรือขึ้นมาให้สูงหน่อยนะคะจากนั้นเราก็จะบีบตรงก้นเรือของเราให้แบนนิดหนึ่งนะคะ
ก็จะได้เป็นรูปทรงกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่คือเรือหนึ่งลำนะคะ อันนี้คือคุณครูเดียสาธิตนะ เด็กๆไปทำอาจจะทำสวยกว่าคุณครูเดียก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คุณครูเดียจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
รูปทรงไม่เหมือนกันนะ เริ่มแรกเลยเราจะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะก็บี้ให้มันเป็นแผ่นนะคะ บี้ให้มันเป็นแผ่นนะคะจากนั้นเราก็ตั้งขอบเรือขึ้นมาค่ะตั้งขอบเรือขึ้นมาชื่อให้เป็นสามสี่สี่นะคะให้เป็นสี่เหลี่ยม ชื่อ
อ่ะก็จะได้ดินน้ำมันที่เป็นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอ่ะต่อไปจะ อีกทรงหนึ่งค่ะ จะเป็น สามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ
นี่เราก็ปั้นให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ นะ
นี่คือสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทดลองเอาเรือของเราลอยลงในน้ำกันค่ะ จากนั้นค่ะเรามาทดลองเอาเรือลงน้ำนะคะ วางลงไปในน้ำเลย ลอยหมดเลยนะคะ ทรงกลมของเราลอยนะคะ จากนั้นค่ะให้ใช้บล็อก นะคะ หรือสิ่งของที่แทนบล็อกก็ได้นะคะ เช่นเหรียญ ลูกแก้ว ลูกปัดได้หมดเลยอ่ะคุณครูเดียจะใส่บล็อกนะคะ ต้องหาบล็อกที่เท่ากันด้วยนะ ใส่ลงไปนะคะ ครูเดียใส่ไปอย่างละหนึ่ง อ่าใส่ไปแล้ว จมไหมคะเด็กๆ ไม่จมนะคะ อ่าต่อไป ใส่ลงไปอีก แล้วก็สังเกตดูนะคะ ถ้าคนไหนใช้เป็นกะละมังใสนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นเลยว่ามันมีขนาดเท่ากันไหมคะ มันเหลือขอบที่เท่ากันไหมนะคะ อ่า เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย เราต้องหาขนาดที่เท่าๆกันด้วยนะคะ แต่ถ้าเหรียญเราก็ใช้เหรียญแค่เหรียญเดียว เหรียญ ถ้าใช้เหรียญบาทก็ใช้แค่เหรียญบาท แต่ถ้าใช้เหรียญสิบก็ใช้เหรียญสิบนะคะ อ่า ใส่ลงไป อ่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเราปั้นเล็กเนี่ย การบรรจุของก็จะน้อยนะคะ จะใส่ของได้น้อย แต่ถ้าเราปั้นใหญ่แบบนี้นะคะ ของเราเนี่ยก็จะใส่ได้เยอะนะคะ อ่า แล้วเมื่อ เรา ใส่ของเกินขนาดค่ะ มันก็จะจมลงไปนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆได้ดูการทดลองการลอยการจมนะคะ การปั้นเรือโดยใช้ดินน้ำมันไปแล้วนะคะ คุณครูเดียค่ะ อยากให้เด็กๆทำกิจกรรมเหมือนคุณครูเดียค่ะ หรืออาจจะเป็นการทดลองการลอยการจมนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ไปหาสิ่งของที่คิดว่า จะลอยน้ำได้นะคะห้าชิ้น และสิ่งของที่จมน้ำได้ห้าชิ้นแล้วลองมาทดลองในน้ำดูค่ะ และเด็กๆอย่าลืมตอบคำถามครูเดียด้วยนะ สิ่งของที่เด็กๆไปหาเนี่ย อันไหนลอย อันไหนจมนะคะ หรือเด็กๆอาจจะทำกิจกรรมเหมือนคุณครูเดียก็ได้ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูเดียได้ดูด้วยนะคะ